ไปแล้วครับอุ้ยไปแล้วครับปลาอะไรไม่รู้ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โป๊ครับ จะเป็นโทฟี่หรือเปล่า กลับกันเพื่อนครับเห็นไหมครับจุดที่ผมนั่งเขาก็เดินลุยน้ำลงไปนะครับ ก็ ไกลจากตลิ่งนิดหน่อยครับ เพราะว่ามันตื้นครับดูจาก น้ำก็เห็นไหมครับมันตื้น น้ำมันตื้นมากครับก็เลยต้องเดินลุยน้ำลงไป วันนี้เดินลุยน้ำลงไปตกปลา เมื่อกี้ผมเดินอ้อมไปทางไหนวะไม่ลึก พอเดินมาตรงนี้แล้วมันลึก โอเคครับไปครับตกปลากันเลย ไปกันต่อ ครับผมวันนี้ก็ได้ ก็ได้มาออกหมาย แต่มีเวลาไม่มากครับวันนี้ มีเวลาไม่มาก ก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องไม่ได้อะไรก็เลยใช้กล้องตัวนี้แทนนะครับ ก็วันนี้ก็มาบ่อเดิมครับบ่อผันน้ำ ก็ได้ลงมาใกล้หน่อยครับเพราะว่าน้ำมันตื้น น้ำมันอะไรนะน้ำมันลด ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศน้ำมันลดนะ น้ำมันลด นะครับ น้ำมันลดลงไปเยอะเลย จากกิ่งไม้ แต่ยังไม่เห็นแนวท่อนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะ มีตัวไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับอุ้ยไปแล้วครับปลาอะไรไม่รู้ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โป๊ครับ จะเป็นโทฟี่หรือเปล่า เฮ้ยโหขาดครับ เพื่อนๆครับ โห ขาดไปแล้วครับ ขาดเรียบร้อยครับ ดึงชึกๆ2 ทีครับหมดเลยครับ งานเข้ากันแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ ขาดไปเลย ไม่ได้มีโอกาสไอ้นี่เลยครับเขาเรียกว่า ไม่ได้มีโอกาสได้สู้เลยครับ ได้ปล่อยเซฟอย่างเดียว อะไรครับ แย่แล้วครับแย่แล้ว อย่างนี้แย่แล้ว เรามาเจอตัวแล้วครับ แต่มันจะเข้ามาอีกไหมสงสัยตกใจไปแล้วครับ ปลาอะไรยังไม่เห็นเลยครับยังไม่มีโอกาสได้สู้เลยครับ เอ็น12 ปอนด์นะครับ ขาดแบบง่ายๆได้เลยครับ ขาดแบบง่ายได้ไปเลย กระชาก2 ทีจึ๊กๆไปเลยครับ มาครับลุ้นใหม่ไม่เป็นไร น่าจะเต็มปากครับเมื่อกี้นี่ พอไปแบบไม่เหลือเยื่อใยเลยครับ หมดนะครับครับ เราก็ไม่เสียดายครับ เพราะเดี๋ยวมันก็มาใหม่ นะครับลุยต่อ ถ้าตัวนี้ยังขาดดีครับสงสัยจะเปลี่ยนเป็น15 ปอนด์แล้วครับสายหน้า หนักๆไว้ก่อนครับ เมื่อกี้ไม่ได้ดึงสู้เลยครับ แค่ สาย safe มันกระตุกเองครับจึ๊กๆแล้วมันก็ไปเลยครับ ฮึบฮึบ อุ้ยปลานิลครับ โอ้เจอปลาแล้ว เจอปลาอุ้ยเกี่ยวท้อง เกี่ยวท้องจะเอาได้ไหม โอ้ยหลุด ไม่มีเยื่อใยอะไรให้ผมเลย ก็ลุ้นดูครับว่าจะมีเข้ามาอีกไหม ให้มันเข้ามาครับ ขอให้เข้ามาอีกสักทีเถอะ เฮ้ยมีเม็ดครับมีเม็ดขึ้นครับ มีเม็ดขึ้น 2-3 เม็ดหอยหรือเปล่า อึ๊บเอาอีกแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับเพื่อนๆครับ ปลาอะไรครับ ยังไม่เห็นนะครับ ฮึบฮึบฮึบดูดิครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับเมื่อกี้เห็นเม็ดโอ้ เกี่ยวท้องแน่ครับตอนนี้ เกี่ยวท้องอุ้ยหลุด อุ้ย มาหลุดเอาต่อหน้าต่อตาอีกแล้วครับ ครับก็ลุ้นต่อไป มันต้องมีตัวมาให้ครับ ฮึบ ไม่โดนครับ ใส่ตัวเล็ก ไปเลยครับเมื่อกี้น่าจะเป็นยี่สกครับที่ดึงแบบ ไปเมื่อกี้ครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็น วี่แวว ตอกตอก ตอกวิตอก ตอกฮึบโดนครับ โดนครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับปลากาครับ ปลากาครับ มาครับปลากาครับ ปลากาไซส์นี้มัน เอาอยู่นะครับแต่ว่า เมื่อกี้คงน่าจะไม่ใช่ น่าจะเป็นยี่สกครับ ถ้าปลาไซส์นี้มันอยู่ครับ ไม่ได้เอาสวิงมาด้วยนะครับ ไม่ได้เอาสวิงมาก็อย่างเงี้ยครับ ทุลักทุเลหน่อย ผมมาดูกันต่อไปครับว่า จะมีตัวมาไหม ตอนนี้ก็ไปเปลี่ยนสายหน้านะครับสายหน้าเป็น15 ปอนด์ ก็เท่ากับสายเมนครับ มันไหลหรือปลามันดึง เฮ้ย <laughs> ไม่โดนครับไม่โดน เมื่อกี้ดูไม่ออกครับน้ำไหลหรือปลาดึง เรามีเวลาน้อยครับวันนี้ ต้องไปธุระต่ออีก แต่อยากตกปลาครับคนบ้าครับบ้าเยอะ คนบ้าเยอะก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ก็น้ำก็ไหลตลอดนะครับก็จะเสียงดังหน่อย ปลาโดนปลาเล็กตอดแล้วครับ ครับที่แน่ๆวันนี้ก็ ปลานิลหลุดไปตัวนะครับเกี่ยวท้อง ปลาอะไรก็ไม่รู้ที่มันหลุดตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ขาดไปตัวหนึ่งที่ไม่เห็นตัวครับ ก็ลุ้นกันต่อครับว่าจะมีตัวไหม ตามตัวให้เจอครับ คิดว่ายี่สกแน่ครับตัวที่มาดึงเบ็ดตอนนี้ก็เป็นปลากาครับแต่ว่า ลุ้นดูอีกทีครับว่ามันจะกลับมาไหม ไม่มีครับไม่มีตัว เสียดายครับ ถ้าสายหน้าใหญ่กว่านี้นะครับก็น่าจะได้ลุ้นหน่อยครับว่า อย่างน้อยมันก็คง ยังไม่ขาดง่ายขนาดนี้ครับ ปลาอะไรครับดึงจมลงเลยครับ ค่อยๆจมเสียหน่อยเสียหน่อยครับ แต่ไม่โดนครับ ดึงงางครับ ครับผมวันนี้ก็เดี๋ยว ให้ดูผลงานนะครับตอนนี้ก็เก็บของใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยว ปลานี้ผมก็จะให้ อะไรนะเรียกว่า มีน้าข้างครับที่เขามาตกปลากับลูกเขา ก็เดี๋ยวผมเอาไปให้เขาเลยครับ ก็เห็นเขาเหมือนจะกลับแล้วมันเขาไม่ได้ปลานะครับ ของผมก็ดูผลงานครับวันนี้ มี อู้ ก็ได้อยู่นะครับมีปลากาตัวหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็เป็นปลาหมอครับก็เดี๋ยวไปให้ไป นาครับ เดี๋ยวผมก็เก็บของละ น้าเอาปลาเปล่า น้าเอาปลาป่ะ นี่ผมให้ หาอะไรมาใส่นะฮะเดี๋ยวผมเก็บของกันผมพอแล้วหาอะไรใส่หน่อย โอเคครับก็ เสร็จแล้วผลงานของผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวอันนี้ก็เก็บของนะครับ กลับแล้วเดี๋ยวไปธุระต่อครับตอนนี้ก็เที่ยงละ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ